สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ มื้อนี้มาพบกับอูนำชัยนะครับผม อูนำชัยจะพาพ่อแม่พี่น้องมาตามหาแนวทางตัวเลขนำกันเนาะครับ เป็นแนวทางให้พ่อแม่พี่น้องนี่ได้ร่ำได้รวยนำกันเนาะครับ อย่าเผลออย่าพลาดเด้อครับผม เลขมีหลุดมีเข้าได้เนาะครับผม เป็นแนวทางเด้อครับ มื้อนี้บ่ได้ออกไปไสเนาะครับผม อูนำชัยกะมาตามแนวทางให้พ่อแม่พี่น้องเอาเด้อครับผม ออกพรรษาเนาะครับผม มื้อนี้วันศีลครับ ตักบาตรเทโวเรียบร้อยแล้วครับผม อวยพรให้แฟนคลับทางช่องถูกเลขนำกันแล้วเนาะครับผม อย่าเผลออย่าพลาดเด้อครับ อูนำชัยมาตามคลิปแนวทางเนาะครับ ขอขอบพระคุณ FC ทุกคนนะครับ ที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้อูนำชัยอยู่ตลอดเนาะครับผม เป็นกำลังแรงใจ ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับผม ที่มาเข้ารับชมรับฟัง ถูกหวยรวยเงิน อยู่ดีมีแฮง สุผู้สุคนนะครับผม เป็นของพ่อบินเดี่ยวนะครับผม พ่อบินเดี่ยวครับ เป็นแนวทางให้พ่อแม่พี่น้องนะครับผม พ่อบินเดี่ยว เลขมีเข้ามีหลุดได้เนาะครับ อูนำชัยก็ขอขอบพระคุณพ่อบินเดี่ยวนะครับ ที่กรุณาเมตตาให้แนวทางลูกหลาน ได้มาถ่ายทอดให้ทางช่องแฟนคลับอูนำชัยได้รับชมรับฟังนำกันเนาะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้อูนำชัยด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังแรงใจทำคลิปต่อๆ ไปเนาะครับ มื้อนี้พ่อบินเดี่ยวก็ว่างแล้วเนาะครับผม ก็มาตามพ่อบินเดี่ยวนำกันเนาะครับ เอาครับ เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเนาะครับผม อูนำชัยก็จะพาพ่อแม่พี่น้องไปตามพ่อบินเดี่ยวนะครับผม ไปรับชมรับฟังนำกันได้เลยครับ พ่อครับ อูนำชัยสวัสดีครับ
ครับผม
อยู่ดีมีแฮงบ่ครับพ่อ
โอ้ ฝนก็บ่ค่อยแฮงปานใดดอก แต่ว่าน่ะตกเบิดมื้อ
<laughs> มาตามแนวทางเนาะครับพ่อ เป็นโค้งสุดท้ายเลยบ่ครับพ่อ
อ๋อ โค้งสุดท้ายเลย
ครับ บ่ได้ไปข้ามไปทางลาวบ่พ่อ
บ่ บ่ทันได้ไปพุ้นละ หลังออกพรรษาแล้วพุ้นละ
อ๋อ ครับผม โค้งสุดท้ายพ่อบินเดี่ยวเนาะครับ ครับ เป็นแนวทางเนาะครับพ่อ
เออ เป็นแนวทางเอาทั้งล่างทั้งบนแล้วเนาะ
ครับ กินข้าวกับหยังล่ะครับพ่อ
อ๋อ มื้อเช้านี้ก็กินกับหมกหน่อไม้วะ
โอ้ คือมีแต่อาหารป่าแต่แซ่บเลยพ่อ
เออ
โอ้ เอา มื้อนี้มีแนวทางเด็ดทางดังหยังให้อู๋นำไชยเนาะครับพ่อ
เอา เป็นอันว่าเอาสามตัว
ครับ
แล้วก็สองตัวบน แล้วก็สองตัวล่าง
ครับ
เอาคลิปนี้เป็นคลิป เพราะมันสิฮอดมื้อมันแล้วเนาะ
ครับพ่อ ใกล้แล้วครับ
เลขดับเลขหยังก็บ่ทันเอาแล้ว เพราะมันเบิดจังหวะหาแล้วตอนนี้
ครับ เอาเลขเข้าก่อนเนาะพ่อ
เอาเลขเข้าก่อน
ครับผม
เอาสามตัวบนเด้อ
สามตัวบนครับ
614
614 ครับผม
เม็ดเดียวโคโลไปเลย
เม็ดเดียวโคโลไปเลย <laughs> บน
เลขสองตัว
สองตัวครับ
14
14 ครับ
เท่านั้นแล้ว บัดนี้ก็มาสองตัวล่าง
แล้วก็มาสองตัวล่างครับผม
04
04 ครับ
69
69 ครับ
46
46 ครับผม
อ๋อ สามคู่นี่แหละ เลขล่างสามคู่
บนสองคู่ติครับพ่อ
บนกับสองคู่แค่นั้นแหละ
ก็
นี่ เอา
สามชุด
เบิ่งมันสิมาตามฟอร์มบ่
พ่อเน้นตัวใดครับพ่อ
เลขบนน่ะมันคือบ่ได้เน้นมันแล้ว มีคู่เดียวหนึ่งเนาะ สามตัวเนาะ
ครับผม
นี่แหละคือตัวเน้นทั้งเบิดเลยแหละ
เน้นทุกตัว
เน้นทุกตัว
ครับ มาให้เห็น
เลขล่างก็สามตัวแค่นั้นแหละ
ครับพ่อ
เออ ไปกลับเนี่ยเด้อ
4 นี่จะมาบ่ครับพ่อ
ฮะ
4 จะมาบ่พ่อ
มา 4 ต้องวิ่ง 4 อยู่แล้วล่าง
บนก็มีเด้เนาะพ่อ 4
บนก็มี
<laughs>
แต่ว่า 6 หลักร้อยตัวเดียวโปรเด้อ
ครับ 6 หลักร้อยตัวเดียว โอ้ งวดนี้มั่นใจคักบ่ครับพ่อ
ว้าย จักมั่นใจบ่มั่นใจจนคัดให้เท่านั้นแล้ว
<laughs> ของแท้เลยครับผม บ่ได้ไปไสบ่ครับพ่อมื้อนี้
บ่ มื้อนี้บ่ได้ไปไส มื้อออกพรรษา
มื้อนี้ออกพรรษาเนาะครับพ่อ
เอ้า เป็นจั่งใดล่ะ รถเสียหายหลายบ่ล่ะ รถนำเชียร์
ก็ดากไฟท้ายทางท้ายมันก็บ่ได้แตกพ่อ แต่ว่ามันเป็นหลุดออก เป็นตาฮ้างคักอยู่ครับ ทางหลัง ถอย ถอยจั่งใดก็บ่รู้ครับ ฝนก็ตกพร้อมครับ
บ่ จังหวะมันสิเป็นเองอะเนาะเฮ็ดจั่งใดก็ได้ก็บ่อยู่
แม่นครับ แม่น
มันออกไปข้างนอกก็ไปเป็นข้างนอก
อันที่แรกจะไปแล้วเด้ครับ แม่น้ำเชียร์จักเว้าหยังว่าอยากไปเบิ่งอันม้าหินอ่อนอิหยัง เขามาเชียร์เลยถอยไปเลยตำเลยครับ
เออ เออ สวยแล้วก็โศกแล้วบัดเนี่ย
ครับผม ฝนตกขนาดเลยครับ
ธรรมดาอุบัติเหตุมันเกิดขึ้นได้ทุกคน
ครับ
เฮาบ่เจ็บจริง เฮาปลอดภัยก็ดีแล้ว
ครับ ฟาดเคราะห์เนาะครับพ่อ
ฟาดเคราะห์บัดนี้ก็มื้ออื่นมื้อฮือก็โศกกันทั่วบัดนี้
ครับ วันที่ 1 โอ้ พ่อเก่ามาเชียร์กันหงอยเลยแหละครับ
ระวังดีๆ เลขทะเบียนรถอะ ดากมันนั่นแหละ
ระวังให้ดีครับผม
เออ 2442 ก็มีสิทธิ์เด้อ ที่ว่าตัวกันไว้นะ
2442 ครับผม
เออ คลิปก่อนเนี่ยพ่อได้ให้กันไว้บ่
นี่ครับพ่อ
จ้ะ มีกันอยู่ด้วยเนี่ย 42 อ่ะ
ครับ พ่อได้ไปเวียนเทียนบ่ครับพ่อ
บ่ บ่ได้ไป วันกลางคืนนั้นบ่ได้ไปดอก ตาบ่ดีแล้ว
บ้านใกล้วัดอยู่บ่พ่อ
บ้านก็ห่างวัดอยู่ประมาณจักครึ่งโลนี่ละมั้ง
ผมอยู่ติดวัดเลยครับ หูสิแตกหมดแล้วครับ
<laughs>
ยามมื้อคืนนี่ของแท้เลยครับพ่อ เต็มเลยครับ โอ้ พ่อก็มีแนวทางเพียงส่ำนี้เนาะครับ
แม่น แม่น ส่ำนั้นล่ะ แข็งๆ โลด
ครับ วันที่ 1 รวยนำกันเนาะพ่อ
แม่น
เอา สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้พ่ออยู่ดีมีแฮง ร่ำรวยเงินทองเด้อพ่อ
ครับผม
ครับ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
เอาครับ ก็ได้ตามพ่อบินเดี่ยวโค้งสุดท้ายให้พ่อแม่พี่น้องแล้วเด้อครับผม ก็อย่าเผลออย่าพลาดเด้อครับ พ่อบินเดี่ยว เพิ่นก็ให้แนวทางเทิงบนเทิงล่างเนาะครับ ให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งนำกันเนาะครับผม อู๋นำไชยจะเขียนให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งอีกครั้งเนาะครับผม ออกพรรษานี้ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแฮงทุกคนเด้อครับผม ร่ำรวยเงินนำกันครับผม วันที่ 1 สำหรับคลิปนี้อู๋นำไชยก็มีแนวทางเพียงส่ำนี้เด้อครับ ขอให้โชคๆ หมานๆ นำกัน พฤศจิกายน 2566 วันที่ 1 ครับผม